สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อๆ แม่ FC ที่อยู่แดนไกลนะครับ เป็นจั่งใดครับเมื่อคืนนี้ เป็นอีกค่ำคืนที่ผู้คนผมคิดว่าน่าจะเป็นหมื่น มาให้กำลังใจหล้าน้อย เป็นภาพที่เฮาเห็นอยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังประทับใจอยู่เรื่อยๆ ครับ เห็นก็ยังดีใจชื่นใจตลอดว่า นี่คือคุณภาพ นี่คือศักยภาพของหล้าน้อย ที่ได้แสดงออกไปให้พ่อๆ แม่ๆ FC พี่น้องแฟนคลับทุกคนได้ชื่นชม มานี่เพื่อสิ่งเดียวครับ เพื่อมาหาหล้าน้อย เพื่อมาชม เพื่อมาสัมผัสใกล้ชิด แล้วเมื่อคืนนี้หลังเวที มาอ้ายติดน้อง มาขอจับมือน้อง มาด้วยความดีอกดีใจ มาด้วยความสุข เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสำเร็จมรรคผลด้วยคาถาหล้าน้อย <laughs> คาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ <laughs> ก็เลยอยากมาหาหล้าน้อย มาพบมาสัมผัส มาสัมผัสมือน้อยๆ มือบุญ มือวาสนา มือหมานนะครับ หลายๆ คนที่มานี่ต้องการที่สัมผัส ต้องการที่สิมา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนที่มาเห็นมาสัมผัสเนาะ คือมันบ่ฮู้ล่ะ มันเป็นความเชื่อทางจิตใจเนาะ บางเทื่อมันอาจสิบ่ได้เป็นจริงก็ได้ อาจสิเป็นจริงก็ได้ เฮามองบ่เห็น มันตัดสินบ่ได้ ของอันนี้มันตัดสินบ่ได้ว่า เออ มันเกิดขึ้นอีหลีบ่ มันมีอีหลีบ่ แต่ในเมื่อ FC เพิ่นมาสัมผัส มาจับแล้ว ถ้ามันเกิดผลดี ถ้ามันเกิดกำลังใจดี ผมก็คิดว่ามันก็คือสิ่งที่ดีนั่นแหละครับ มันบ่ได้เดือดร้อน ยังบ่ได้เสียหายหยัง แต่ว่าการจับการอันนี้ก็ต้องเบิ่งเนาะ เบิ่งแยงกันว่า เดี๋ยวอาจสิเกิดอันตรายเกิดหยัง แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบหลังเวทีนี่บ่น่าเป็นห่วงหรอกครับ เพราะว่าหล้าน้อยเพิ่นก็ยืนเนาะ ยืนอยู่ต่อหน้ากันเนี่ย บ่แม่นหล้าน้อยนั่งแล้วไปจับนี่ คือเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นหลายๆ เทื่ออยู่เด้ การนั่งแล้วก็จับมือนะครับ ก็เลยว่า เออ ถ้าเป็นแบบนี้ดีดีดี ทั้งหล้าน้อย ทั้งคนเข้ามาหาก็มีความรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มครับ หล้าน้อยก็ยังว่าบ่เบิ่ง บ่ถ่าเบิ่งหล้าน้อยบ่นะ ก่อนที่ FC ท่านนั้นสิไปเนาะ มันก็ว่า เออ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หน้าเวที ก็คือเพิ่นก็เข้าใจว่าเวลามาหลังเวทีก็พยายาม บ่อยากรบกวนเวลาหล้าน้อย เพิ่นมาปึ๊บเพิ่นก็สิฟ้าวออกไป เพราะว่าถ้าอยู่โดนหลายหล้าน้อยก็เมื่อยเนาะ เสียงก็แหบๆ เด้ เมื่อคืนนี้ <laughs> อาจสิถืกฝนถืกหยังแหน่นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ฟังแล้วก็เป็นมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> เสียงหล้าน้อย เพิ่นว่าเสียงกำลังแตกสาวนะ <laughs> เบิ่งก็เนาะ เบิ่งก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันเป็นตาฮักเนาะ เบิ่งไปก็ยิ้มไป ในความเป็นหล้าน้อย เพราะว่าคือเฮามาเบิ่งนี่คือเฮาต้องการความสุข เฮาบ่ต้องการที่ให้มันเป็นเรื่องมันทุกข์ใจอิหยังต่างๆ คือเฮามาเพื่อเฮามาเสพความสุข รับความสุขจากหล้าน้อยนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ที่ผ่านมาก็มีเรื่องดราม่าหยังต่างๆ โอ้ ถาโถมมา แต่หล้าน้อยก็ฝ่าฟันออกไปได้ เพราะว่าแทบสิบ่ต้องว่าให้หล้าน้อยมานั่งแถลงข่าว บ่ต้องให้หล้าน้อยมาลงคลิปอธิบาย นี่คือศิลปินตัวอย่าง ใช้ผลงานเป็นคำตอบ การวางตัว การที่สิเฮ็ดให้ FC เขามั่นใจ นี่คือผมคิดว่าหล้าน้อยเลือกทางถูก ที่สิบ่ตอบโต้อิหยังก็ซ่าง บ่ว่าสิเป็นเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดี หล้าน้อยสิมีจุดยึดว่าเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ บ่ต้องไปแวะเวียนอิหยังต่างๆ อะนะ ผมมองเด้ ผมมองว่าจั่งซี้เด้ มันก็เลยเฮ็ดให้สมาธิอยู่กับงาน สมาธิอยู่กับเจ้าของ บ่หลุดนะครับ เวลาขึ้นข้างบนเวที มันก็เลยเฮ็ดให้มีความมั่นใจ เหมือนมวยที่ซ้อมแบบซ้อมถึงน่ะ ขึ้นไปเทิงเวทีแล้วสิบ่มีประหม่า สิเฮ็ดได้ดี สิเฮ็ดออกมาได้ดี ผลงานก็สิออกมาดี คนที่รอฟังรอชมก็มีความสุข เพราะว่าแต่ละครั้งที่ขึ้นไป ได้รับความสุขแบบเต็มอิ่มนะครับ สมกับที่เพิ่นมาถ่าชมถ่าเชียร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคุณภาพของหล้าน้อยที่เฮ็ดให้เห็นทุกสนาม ต้องว่าจั่งซี้เลยว่าทุกสนามที่หล้าน้อยขึ้น แล้วก็มาลัย มาลัยนี่ มันก็เป็นเรื่องประเด็นที่บางท่านที่อาจจะมาแซะมาหยังว่า มาลัยทิพย์หยังต่างๆ ตั้งแต่โดนมานี่ หลายมื้อมานี่ เป็นเดือนแล้วล่ะ บ่ทันได้ขาดเรื่องของมาลัย มาลัยห้อยคอซุมื้อ ไผสิบอกว่าเป็นมาลัยทิพย์ก็เบิ่งเอาครับว่ามันทิพย์หรือบ่ทิพย์ ขึ้นสนามใด ได้ห้อยมาลัยแบบ โอ้โห ทุกมื้อ บ่ขาดบ่เว้น แล้วการที่หล้าน้อยได้มาลัย เป็น เอิ้นว่าจั่งใด ด้วยความเสน่หา ด้วยความพึงพอใจของผู้ให้ ผู้ให้ก็ให้ด้วยความสุข ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดี ผู้รับก็รับอย่างมีความสุข คือทุกคนทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับมีความสุขทั้งนั้นครับ เป็นภาพที่ดีครับ เป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่น่าดู เป็นสิ่งที่พัฒนาจิตใจทั้งคนให้และคนรับนะครับ คนให้ก็บ่ได้เดือดร้อน คนรับก็ยินดีรับด้วยความเต็มใจ พอหล้าน้อยรับ ถือว่าเป็นน้ำใจจากแฟนคลับ FC รับตรงนี้ไปแล้ว หล้าน้อยก็ไปพัฒนาเจ้าของในเรื่องของการแสดง การวางตัวต่างๆ นี่ก็ถือว่าการวางตัวการแสดงนี่ มาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้น้อง ให้น้องได้ต้องฮู้แนวทางว่า นี่นะ ต้องเป็นศิลปิน ต้องวางตัวแบบนี้ เฮ็ดจั่งซี้นะ จั่งซี้ พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ ผู้ให้ก็มีกำลังใจที่ให้เด้ ผมว่าเนี่ย เพราะว่าให้ไปแล้ว มันเหมือนกับว่าเฮาให้บ่ผิดคนนะครับ ผมคิดว่าเฮาให้ไปแล้ว สนับสนุนไปแล้ว มันตรงจุดประสงค์ มันอิ่มเอมใจที่สิให้มาลัยกับหล้าน้อย เป็นหยังผู้เคยให้ ผู้เคยโอนมาลัย ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากโอนอยากให้ ยามใดพอมั่งพอมีพอเหลือเนี่ยก็อยากโอนอยากให้มาลัยหล้าน้อย นี่ล่ะคือว่าพอเฮาเห็นแล้วว่า ในความเป็นหล้าน้อย มันเป็นแบบเนี้ย ก็เลยมีความสุขที่สิให้ บ่ได้เดือดร้อนหยัง และให้ก็คือบ่แม่นว่าให้จนว่าเจ้าของทุกข์ยาก ก็คือให้ด้วยความ เขาเอิ้นว่าจั่งใด ให้ด้วยความแบบบ่ได้เดือดร้อนอิหยัง ผมคิดว่าหลายๆ ท่านเพิ่นเข้าใจวิธีการที่สิโอนมาลัย สิมอบมาลัยต่างๆ เพิ่นมีวิธีการบริหารจัดสรรของเพิ่นเนาะ อันนี้ผมก็เชื่อว่าจั่งซั้นนะครับ สนามนี่ก็ถือว่า โอ้โห สุดยอด สุดยอดอีหลี คนเป็นหมื่น พี่น้องทางชัยภูมิ ก็ถือว่าเป็นสนามที่บ่งบอกว่าความดังของหล้าน้อยนี่มันสุดยอดขนาดใดครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ว่าเป็นกำลังใจให้ทั้ง FC เป็นกำลังใจให้หล้าน้อย แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้รังสรรค์ผลงานออกมาให้ดียิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ